ทาทรงสมุตยยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาสันตินากาโรกุปุสันโทสิโรมัตเต Jangan lupa like, share dan subscribe